มาแล้วครับขบวนตองห้านะฮะ ก็ตามหลังสี่หนึ่งห้าไปเลยนะ ก็ได้ QSY ห้าสองหนึ่งห้านะ ทำขบวนมานะครับวันนี้ อันนี้มาดักถ่ายก่อนเข้าท่าพระนะ น่าจะประมาณ หกเจ็ดโลแปดโลได้มั้งฮะ จากตรงนี้ไปท่าพระนะ โอ้ยาวอยู่นะครับวันนี้ตองห้า โอ้ไปแล้วครับช่วงนี้เขาตัดทางหญ้าแล้วนะก็เลยมองเห็นรถไฟชัดหน่อยนะข้างทาง โอ้ตรงนี้ตรงนี้นี่มียุบนะฮะ หมอนกับ ไม้หมอนยุบลงไปนะเวลารถวิ่งผ่าน